สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับตี๋เฮงนะครับ ในช่อง Channel ตี๋เฮงรถครอบครัวนะครับ วันนี้ครับตี๋มีอีซูซุ MU-X นะครับเข้ามาใหม่นะครับ ผมบอกแล้วว่ารถคันนี้หล่อมาก ใครตามหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง สีขาวอยู่ใช้งานมาไม่เยอะนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดรอบคันกันเลย มองหาอยู่รีบโทรหาผมนะครับ ของดีมีน้อยนะครับลูกค้าทุกท่าน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับพร้อมไฟ daytime running หนึ่งในโคมเดียวกันนะครับ ดูนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆเลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับ ดู หน้าหล่อเลยคันนี้นะครับ โอ้โห ออปชั่นให้มาเต็มอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับป้ายทะเบียนกไก่ต่อเต่านะครับ เก้าสี่สี่ศูนย์ กรุงเทพมหานคร แม็กเดิมนะครับลูกค้า แม็กเดิมยางเดิมโรงงานนะครับ ดูนะครับ โช้คเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมรับประกันบอดี้เช่นเดิมนะครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รถคันนี้นะครับ กระจกข้างเดิมนะครับ จากอีซูซุเลยนะครับ มาพร้อมสัญญาณการขโมยอีกด้วยนะครับ สวยๆเลย ผมเปิดภายในให้ดูนะครับ ภายในนะครับ มาพร้อมเบาะหนังนะครับ คุมโทนสีดำแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ พร้อมเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ใครมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่นะครับ คันนี้ตอบโจทย์ทุกท่านหรือยังนะครับ หากตอบโจทย์ทุกท่านแล้วนะครับ โทรหาตี๋ได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม หกสองหกสี่ ตี๋เพชรยนต์นะครับ กิ๊บกิ๊บเดี๋ยวให้ดูราคาเสนอขายครับลูกค้า Isuzu MU-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ดู สอง ดับเบิลยู ดี นะครับ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แค่ แปดหมื่น โลนะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถามว่าแรงไหม ผมมองว่ามันยังไม่แรงนะลูกค้าถ้าเทียบกับป้ายแดงเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องดาวน์ สามสี่แสนนะครับ ของผมฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าอาชีพสายงานลูกค้าเนี่ยเป็นอะไรนะครับ เครดิตลูกค้าดีหรือไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวโทรมาคุยกันได้ครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพาไปโชว์ห้องผู้ช่องอ่าชมห้องผู้โดยสาร นี่นะครับโอ้โห ห้องผู้โดยสารนะครับ เบาะเก็บพับได้นะครับ ทุกอย่างปกติหมดเลยนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ รายละเอียดทุกจุดทุกมุมนะครับ ให้ดูเลยนะครับ อยากทราบรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ โทรหาผมได้เลย เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะครับ ดูแลเปรียบเสมือนคนในครอบครัวนะครับ แต่คิดตังค์เหมือนเดิมนะพี่ เนี่ยเป็นไง ดูนะครับ สวยๆเลยบั้นท้ายนะครับ กิ๊บกิ๊บนะครับ อยากทราบโปรโมชั่นรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์เข้ามาสอบถามที่เบอร์โทรตี๋ได้เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาให้ด้านล่างครับ ปึ๊บ กิ๊บกิ๊บแบบนี้นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามาดูรถนะครับ ลูกค้าจองออนไลน์เนี่ยโอ้โหเดือนละร้อยกว่าคันนะครับ ลูกค้าไปอ่าคือไว้ใจได้เลยเอาง่ายๆนะครับ ไว้ใจกันนะครับ ซื้อขายด้วยความสบายใจนะครับ ดูนะครับรถกิ๊บกิ๊บเลย นี่น็อตไม่มีขยับนะครับ ขายคุณภาพเกรด A นะครับ ไม่มีเกรด B เกรด C เกรด Z นะครับ ผมเราไม่เอามาอย่างแน่นอนครับ ดูนะครับสวยๆเลยคันนี้เก๊ะเกอะ กิ๊บกิ๊บ นี่เป็นไงครับ Isuzu Mu X นะครับคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับลูกค้าทุกท่านราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับประหยัดไปกว่าป้ายแดงหลายแสนบาทเลยนะครับอยากมีรถครอบครัวไว้ขับแต่ประหยัดกระเป๋านะครับนึกถึงผมได้เลยนะครับตี๋เพชรยนต์นะครับในช่อง Channel ตี๋เฮงกระบะมือสองกด subscribe กันไว้เยอะๆนะครับผมจะมีคลิปดีๆมารีวิวให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันรายละเอียดกันคร่าวๆอีกทีนึงนะครับ Isuzu Mu X นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมรถปี สองพันสิบแปด นะครับราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน เครดิตดีดันฟรีดาวให้เลยนะครับยิ่งมีเงินดาวเยอะยิ่งผ่อนถูกนะครับของผมนะครับดูนะครับประหยัดเงินไปกว่าได้ป้ายแดงหลายแสนเลยครับเลขไมล์ใช้งานแค่ แปดหมื่น โลนะครับยังไงก็ต้องลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe กับช่องผมด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ